เฮ้ยก้าว วันนี้ไปฉลองวันไทยกับเด็กที่ไหนเนี่ย
ทำไมนะ เดี๋ยวคงร้านแถวนี้ว่ะเฮ้ยใกล้ถึงเวลาแล้วว่ะเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน
โอเคช่วยดิช่วยดิช่วยดิ เฮ้ยถุงยางอนามัยแห้งจัดเต็มมาสี่คืนเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยคิดไปใหญ่แล้วพ่อให้พกถุงยางไว้เป็นโล่ไม่ได้เป็นอาวุธไปทำร้ายใครหรอกถ้าเรามัวแต่อายเราจะสวมใส่ในตอนเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวในอนาคตเราเกิดพลาดขึ้นมาจะอายไปมากกว่านี้เราอ่ะควรป้องกันตัวเองไว้ก่อนและที่สำคัญเลยนะแม่สอนไว้เลยว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ดีอ่ะต้องรู้จักให้เกียรติกับผู้หญิง
อืม
รักจริงต้องรอได้
เออเอาโคไว้บ้างละอ่ะโอเคช่วยดิ
เออ